สวัสดีครับพี่น้อง ครัวพี่บ่าวครับ แกงส้มปลาสลิดหินกับส้มเขาคันนะครับพี่น้อง หลังจากติดโควิดหลายวันครับพี่น้อง FC ส่งมาให้ครับ ส้มเขาคันใส่ช่องแช่แข็งไว้ครับ ปลาสลิดหินครับ ต้มส้มเขาคันก่อนครับ ต้มให้มันสุกแล้วก็เน้นๆ ให้น้ำเปรี้ยวมันออกครับ ตั้งท่าครับ เคยเครื่องแกงส้มใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ยีเครื่องแกงครับ เคยให้ละลายให้ดีครับพี่น้อง ระหว่างรอน้ำแกงปรุงก็อ้าย น้ำชาเลยพี่น้อง หลายวันแล้วไม่ได้กิน รินลงไปสักแป๊กครับ แก้วห้ามอย่างแรงพี่น้อง ยกสักที อ้าย หรอยครับ หลายวันแล้วไม่ได้กิน รินน้ำส้มเขาคันใส่ลงไปเลยครับ ใครใส่เนื้อลงไปกันก็ได้ครับ ผมใส่น้อยๆ เดี๋ยวมันเปรี้ยวเกินครับพี่น้อง แล้วก็ต้มให้น้ำเปรี้ยวมันออกครับ ระหว่างรอกันสักทีแล้วเลย อ้าย ห่างหายไปหลายวัน หรอยพี่น้องเออ ปลาสลิดหินใส่ลงไปครับ ปลานี่หรอยไม่แพ้ปลาขี้เค็ง ปลาขี้ตังเลยครับพี่น้อง สุกประมาณนี้ก็ใช้ได้ครับ หอมโชยเลยพี่น้องเออ อ้าย วันนี้กินกับหมูคั่วเกลือครับพี่น้อง ตั้งท่าหัวเทียมใส่ลงไปเลยครับ มันใส่เล็กน้อย ปรุงรสเกลือครับ ชูรสพอครับพี่น้อง คั่วแห้งครับพี่น้อง ท่าดีไม่มีติดครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ก็เรียบร้อยครับ หมูคั่วเกลือครับพี่น้อง ชิม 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 ชิมครับพี่น้อง เนื้อปลาขาวๆ อ้าปากกว้างๆ ครับ ใส่ลงไปสักคำ ว้าย ร้อน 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 โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง หลายวันแล้วไม่ได้กินของหรอยครับ มื้อเช้าครับ กับข้าวดีดีกรีผ่านครัวพี่บ่าว สุดยอดครับพี่น้อง